สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้หลังจากส่งลูกเสร็จไปโรงเรียนแล้ว ก็เลยมาเดินออกกำลังกายสักพัก เดินออกกำลังกายสักพัก ก่อนฝนสิตกค่ะ อันนี้ก็ทางเดิน ระหว่างทางเดินไปออกกำลังกาย อันนี้ก็บ้าน ตึกรามบ้านช่องของคนไอร์แลนด์ค่ะ ก็สไตล์อึมครึม ฝนตลอดปี มื้อใดแดด มื้อใดแดดดีนี่คือ โอ้ย สวรรค์ กล้องสั่น สวรรค์ชัดๆ ค่ะ พู้น พู้นโรงเรียน โรงเรียนลูกอยู่พู้น อันนี้ก็ทางย่างขึ้นมา ทางย่างขึ้นมา สิไปออกกำลังกายค่ะ เดินขึ้นเขา เดินขึ้นเขา ไปออกกำลังกาย อากาศกำลัง มื้อนี้อากาศพอดีอยู่ค่ะ 12 13 องศา ถ้าเกิดมีฝน ถ้าเกิดมื้อใดมีฝนอากาศจะขึ้นมา อุ่นขึ้นมาจักหน่อย ถ้าเกิดมื้อใดมีแดด อู้ หนาวเลยค่ะ มื้อนั้นเย็นเลย แต่ก็อยากได้อากาศแดดดีกว่า ดีกว่าฝน เพราะว่าฝนไปยากมายากค่ะ แล้วเสียงรถวืนๆ อันนั้นเป็นมอเตอร์เวย์ค่ะ อากาศดี คนก็ปั่นจักรยาน ปั่นจักรยานกัน อากาศก็ดี เดินออกกำลังกายค่ะพี่น้อง ไปออกกำลังกายค่ะมื้อนี้ หลังส่งลูกไปโรงเรียนเสร็จแล้ว ก็ไปออกกำลังกายค่ะ อันนี้ก็เป็นทางสำหรับให้คนเดิน ทางเดินสำหรับคนเดินออกกำลังกายกับอันจักรยานค่ะ รถวิ่งไม่ได้ เป็นทางรถอยู่ทางใต้ แล่นสวนวุ่นวือวุ่นวืออยู่ อันนี้ก็ข้างหน้านี่ก็เป็นสะพานข้ามถนนใหญ่ ถนนนอกเมือง เขาเอิ้นถนนรอบเมืองล่ะปะ บ้านเราเฮาก็ได้ เพราะว่าที่นี่เขาเอิ้นมอเตอร์เวย์ค่ะ เขาเอิ้นมอเตอร์เวย์ ใหญ่คักเลยค่ะ ทางที่จะไปดับลินค่ะ ขึ้นดับลิน ขึ้นดับลินเมืองหลวง นี่บ้านอยู่ตรงดักลาสค่ะ ออกซ้ายไป ตรงไปเป็นดับลิน ข้างบนเป็นรูปอุโมงค์ ต้องลอดอุโมงค์ก่อนค่ะ ฝนกำลังมา ไป ออกกำลังกายต่อค่ะ อากาศกำลังดี เย็นน้อยๆ ลมนิดๆ แต่บ่มีแดดค่ะ ฝนกำลังสิมา บ๊ายบาย บ๊ายบาย ฝนก็มาแล้วค่ะ โอ้ย เสียงรถ อันนี้ทางเดินทางนี้ ลงเป็นขั้นบันไดไปค่ะ มาเบิ่งทางนี้เด้อค่ะ ทางนี้จะเป็นทางลาดค่ะ สำหรับรถเข็นเด็ก วีลแชร์ แล้วก็จักรยานค่ะ อันนี้ชื่อสะพาน เพิ่นอิหยังนี่ โรนัลด์เมาท์บริดจ์ เอา นี่แหละค่ะ อันนี้ พุ้น วิวเทิงเขาพุ้นน่ะค่ะ วิวเทิงเขาพุ้น เป็นสนามแข่งรถมอเตอร์ไซค์ค่ะ ทุกวันหยุด ทุกวันหยุด แข่งมอเตอร์ไซค์นี่ ดังอืนอืนอืน ไปย่าง โอ้ เวียนหัวเด้อค่ะพี่น้อง เบิ่งวิวสะพาน สะพานข้าม สะพานทางเดิน เจ้าของมาจากพู้นล่ะค่ะ วิวทางพู้นล่ะ ย่างข้ามมา บ้านก็อยู่ฝั่งทางพู้นล่ะค่ะ ไปเดินกันต่อค่ะ มีทางย่างดีๆ ค่ะ เป็นธรรมชาติอยู่พุ้น เสียงน้ำ เป็นคลองน้ำ คลองน้ำไหลพู้น ทางสิย่างไปทางพู้นล่ะค่ะ <laughs> ไปย่างออกกำลังกายนำกันค่ะพี่น้อง เดินออกกำลังกาย เอาสุขภาพ เอาสุขภาพเป็นหลักค่ะ เพราะว่าบ่ได้ออกกำลังกายแล้วเป็นเมื่อยง่ายแหมค่ะ รู้สึกเมื่อยง่ายก็เลย มื้อใดถ้าบ่มีฝนหรือว่าฝนปรอยๆ แหน่ ก็เดินออกกำลังกายค่ะ เอาสุขภาพ สุขภาพจิต สุขภาพกายดี สุขภาพจิตดี ก็คงสิพอส่ำนี้แล้วนะคะ บ่เป็นโรคเป็นภัย <laughs> ไม่เป็นโรคเป็นภัย บ่เจ็บไข้ได้ป่วยก็เอาละค่ะพี่น้อง อยู่ดีมีแฮง สุขภาพแข็งแรง อันนี้ก็เป็น พ่อใหญ่อันนี้ พ่อใหญ่นี่ลาวปั่นจักรยานไปเฮ็ดงาน ก็ง่ายค่ะ รถบ่ติด นี่ก็สะพานข้ามน้ำ ข้ามน้ำ ทางนี้เป็นเหมือนคล้ายๆ เหมือนป่าชายเลนเนาะ เนี่ย น้ำบ่เลิกเด้อค่ะ อยู่นี่ น้ำไม่ลึกค่ะ น้ำบ่ลึก ไปกันต่อเลย อันนี้สิเป็นที่ทิ้งขยะ เป็นที่ทิ้ง โอ้ เป็นที่ทิ้งขยะค่ะ แล้วก็เป็นที่ทิ้งขยะ แต่ว่าต้องเสียเงินเด้อค่ะ เอาขยะมาถิ่ม แต่มีแต่เครื่องใช้ไฟฟ้าที่บ่ต้อง มีแต่เครื่องใช้ไฟฟ้าที่บ่ต้องเสียเงิน นอกนั้นเสียเงินหมดเลยค่ะ เนี่ย ว่า อันนี้ผู้ใดมีรถเอารถมาจอดก็ปิด 5 โมงแลงค่ะ ผู้ใดมีหมาจูงหมาก็ต้องเอาใส่เชือกจูงค่ะ ใส่เชือก ปล่อยวิ่งไม่ได้ ปล่อยวิ่งบ่ได้ค่ะ อันนี้เป็นเนิน เนินเขา เนินเขาสวยสำหรับคนเดินออกกำลังกาย ดีอยู่ค่ะ ดีอยู่ค่ะพี่น้อง ไว้ผ่อนคลาย นี่ก็ทางเดิน ทางเดินขึ้นไปเขาพุ้นล่ะ ไปทางใด ไปทางนี้ล่ะค่ะพี่น้อง พู้นต้นคริสต์มาสเขาติดแล้ว <laughs> อยู่เทิงยอดเขา ต้นคริสต์มาส อันนี้เป็นเครือบลูเบอร์รี่ อิหยังเกาะ แบล็คเบอร์รี่ค่ะ ผลไม้ป่า หน้าร้อนนี่เต็มดำเป็นพวง นี่ บ้านเฮาก็เอิ้นอิหยังหือ หมากเล็บแมว บักผีพวน ไปจั่งซั้นบ่ หมากเล็บแมว หมากผีพวน ไปพี่น้อง ไปย่างนำกันค่ะ